เราจะวาดรูปขนาดยักษ์บนหาดให้กับอัลบั้มใหม่ของ Travis Scott ใน 72 ชั่วโมง เราได้หาด 1 กิโลเป็นของตัวเองนะคะ นี่คือหาดที่ popular ที่สุดในไทยแห่งหนึ่งก็คือหาดจอมเทียนของพัทยาค่ะ
เราจะวาดโลโก้อัลบั้มใหม่ของ Travis ลงบนหาด ให้ใหญ่พอที่จะถ่ายรูปจากบนอากาศเห็น และทั้งหมดเนี้ยเริ่มขึ้นเมื่อ 72 ชั่วโมงก่อน
คืออยากจะวาดให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็มีเวลาน้อยจริงๆ ก็ยังอยากให้อลังการที่สุดอะค่ะ ตัวอักษรที่เขาเขียนตรง briefcase มันยังอ่านยากอีกอะไรเงี้ย มันเป็นตัวอักษรแปลกๆทำยังไงให้เหมือน
ทำได้ค่ะ
ใช่ไหม เรารู้ว่าคุณปั๋นทำได้
ความยากของงานนี้นอกจากความใหญ่และเวลาแล้วก็คือ เราไม่เคยวาดรูปบนหาดทรายมาก่อน และตอนนี้เป็นหน้าฝน
สาเหตุมาจากกระแสลมที่ค่อนข้างจะแรงนะคะ ที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยค่ะ
ตอนนี้เราถึงพัทยาแล้วตอน 5 โมง 2 นาทีนะคะ ถือว่าทำเวลาได้ไม่ได้ดีมาก late กว่าที่คิดไว้ 2 ชั่วโมง เพราะว่ามัวแต่ไปหาซื้อของอยู่ แล้วก็รถติดนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าข้อดีก็คือตอนนี้ฝนไม่ตกเลย อากาศดีสวยงามมากอย่างไม่น่าเชื่อ ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะคะ โอ้ยแดดดีมากเวอร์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 
Yeah.
พร้อม
Tensions is definitely rising.
รอบทดลอง เดี๋ยววันนี้จะเป็นการดู สถานที่แล้วก็ลองดูก่อนนะคะ
Teed up right now.
ว่าเราจะใช้เทคนิคอะไร การวาดรูปที่ใหญ่กว่าคนวาดเนี่ย
Tea time.
มีสิ่งที่ยากที่สุดอย่างหนึ่งเลยก็คือ
Tea time. Yeah.
visibility ค่ะ คนที่วาดรูป อยู่ เนี่ยจะมองไม่เห็นสิ่งที่ตัวเองวาด
Tensions is definitely rising.
เวลาเขาวาด mural บนตึกใหญ่ๆอะเขาก็จะใช้โปรเจคเตอร์ฉายภาพใช่ไหมแล้วก็จะวาดรูป
Teed up right now.
ตามได้แต่ว่าตึกอะมันเป็นแนว
Tea time.
ตั้งดังนั้นจึงใช้
Tea time.
โปรเจคเตอร์ได้
Teed up right now.
การวาดรูปบนหาดเนี่ยมีแค่นกเท่านั้นแหละที่ จะมองเห็นภาพบนหาดได้
Tea time.
ดังนั้นเราก็เลยต้องเป็นนก ค่ะ
Tea time, tea time, tea time. Tea time like I got a cup of this shit. Tea time like golf at a quarter to
เราเลย จะบินโดรนตลอดการวาดเพื่อดูผลงานตัวเอง
แต่โดรนก็ยังมีปัญหาค่ะ ก็คือแบตเตอรี่
Yeah.
โดรนก้อนหนึ่งเนี่ยบินได้ 30 นาทีเรามีแบตทั้งหมด
Tensions is definitely rising.
6 ก้อนเท่ากับเราบินได้ 3 ชั่วโมง ดังนั้น 3 ชั่วโมงเนี่ยคือเวลาทั้งหมดที่เราวาดรูปได้
Teed up right now.
แต่ เราไม่สามารถที่จะแบบโยนสีลงไปบน
Tea time.
ทรายได้ถูกไหมดังนั้นจริงๆแล้ววัสดุที่เราจะใช้วาดก็คือตัวทรายนั่นเองค่ะ
Tea time. Yeah.
ทรายกับ จอบและเสียมเราอ่ะจะต้องทำให้ทุกอย่างมัน
Tensions is definitely rising.
smooth แล้วก็อย่างที่สองเลยก็คือ
Teed up right now.
เราจะต้องพยายามระวังไม่ ให้
Tea time.
รอยเท้าอ่ะมันโดนเห็นชัด ดังนั้นเราก็เลยต้องวาดให้มันใหญ่มากๆ
Tea time.
เพื่อที่พอโดรนขึ้นไปสูงๆถ่ายรูปแล้วเนี่ย
Yeah.
หาดทรายดูไกลๆมันก็จะดูเรียบค่ะ
Tensions is definitely rising.
มันจะเป็นงาน ที่ยากและเหนื่อย
Teed up right now.
เราอยากรับงานนี้เพราะคอนเซปต์อัลบั้มด้วย
Yeah.
Utopia แปลว่าดินแดนในฝัน
Tensions is definitely rising.
You means you create it yourself.
Teed up right now.
You create your own utopia every day.
Tea time.
But you have to create it by your own hand.
Tea time.
มีเวลาทั้งหมด 3 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะทำตั้งแต่ 6โมงเช้าถึง
Yeah.
9 โมงนะคะ เพื่อไม่ให้แดด แรงมากเกินไป
Tensions is definitely rising.
เริ่มเล ย
Teed up right now.
ตัวทียาว 90 เมตรนะ คะ
Tea time.
คุณเอาว่าทั้งหมดอะ6 ตัวยาวเท่าไหร่
เรา กำลังจะลาก
Tea time like I got a cup of this shit.
ให้ไปใกล้ ทะเลที่สุดค่ะ
Tea time like golf at a quarter to six. I love to fuck on a regular bitch.
ทันที ที่เริ่มขุดเรา รู้สึกเลยว่าทราย
Famous hoes lame, but they stay on my dick.
มันหนักกว่าที่คิด
Heard your new joint is embarrassing shit.
ตอนแรกเรา จินตนาการว่าทรายมันจะเบา
You talk to the cops on some therapist shit.
แต่ว่าพอน้ำหนักของจอบบวกกับปริมาณของ
You act like you love this American shit, but really the
ทรายที่จอบมันกอบขึ้นมาได้อะทำให้มันหนักมาก แค่ตัวทีตัวเดียวเราใช้เวลาทำไปชั่วโมงหนึ่ง คือเหนื่อยมาก แล้วปรากฏว่าโดรนอะมันไม่ได้อัดตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มทำตัวที เราก็เลยต้องเริ่มทำใหม่ เอาจริงๆตอนนั้นเซ็งมาก และโกรธมากด้วย คือเหนื่อยก็เหนื่อย ร้อนก็ร้อน เวลาก็เสีย เริ่มทำใหม่ก็ต้องเสียเวลาลบใหม่ แดดก็จะยิ่งแรงเข้าไปอีก
โอเค ต้องยาวอีก
แต่ทำอะไรไม่ได้ นอกจากขุดต่อไป
สิ่งที่มันอยู่ในกล้องกับสิ่งที่มันเห็นความเป็นจริงมันช่างแตกต่างกันเหลือเกิน
ปรับอารมณ์ตัวเองให้ดี แล้วตั้งใจทำงานต่อไป เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีเอง
ตอนนี้แดดเริ่มแรงแล้วเพราะว่าเราแก้ตัวทีไปแต่เขาทำให้เราเสียเวลาไปชั่วโมงหนึ่ง เราก็เลยทำ U เหลือ U O T I A ที่จะต้องทำในช่วงเวลาที่ร้อนกว่าที่คิด แล้วก็โชคดีมากเลยที่อัลบั้มมีแค่6ตัวอักษร ถ้าเกิดว่าเป็นวงที่ชื่อยาวๆอัลบั้มยาวๆนี่คงแบบ
คือถ้ามัวแต่โกรธ ถ้ามัวแต่เสียใจอะ ยูโทเปียของเรามันก็ไม่เสร็จอยู่ดี ถ้าอย่างนั้นเราก็ขุดขุดไปแล้วก็ตั้งใจทำงานไป เดี๋ยวอารมณ์มันก็ดีเอง แล้วงานก็ดีเองดีกว่า Utopia เป็นอัลบั้มที่ 4 ของ Travis Scott แล้วเราก็ทำ YouTube มา 4 ปีพอดีเลยค่ะ ซึ่งเราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะทำมันมานานขนาดนี้ เพราะว่าตอนเริ่มแรกอะเราแค่อยากจะวาดรูป แต่ YouTube อะการที่เราทำมันทุกวันทุกวันเนี่ยมันทำให้เรามาถึงตรงนี้นะทำให้เราได้มานั่งวาดรูปที่ทะเลแต่เราก็ไม่ได้นั่งกันนะเรายืน เราเลยแบบขุดไปอินไปอะแบบเฮ้ยเรากำลังทำยูโทเปียของเราโย
ตอนนี้ทำเสร็จไป2ตัวแล้วนะคะ รู้สึกว่า จะตาย <laughs> มันเหนื่อยกว่าที่คิดเยอะมากๆเลย เหนื่อยกว่าวันมาเยอะมาก มันใกล้แล้ว มันใกล้แล้วทุกคน ยังคงหวังว่าจะเสร็จได้ภายใน 10 โมงก่อนที่แดดจะแรงนะคะ
ช่องเราอาจจะไม่ได้ดังมากมาย เราไม่ได้เป็นศิลปินระดับโลกเหมือน Travis Scott แต่ว่าการที่ เส้นทางสู่ยูโทเปียของเรามันเป็นสิ่งที่เราชอบในทุกๆวันน่ะ จนบางทีเราก็ไม่รู้นะว่าเป้าหมายอ่ะพอไปถึงแล้วมันจะสำคัญหรือมันจะทำให้เรารู้สึกมีความสุขกว่าตอนที่เรากำลังแบบนั่งขุดดินอยู่ตรงนี้แล้วก็จินตนาการว่าเฮ้ยพองานเสร็จเราบินโดรนขึ้นไปมันจะต้องสวยมากๆแน่เลยอะไรอย่างนี้ได้ยังไง เราเลยรู้สึกว่าแค่ชื่ออัลบั้มอ่ะก็ทำให้เราคิดอะไรได้หลากหลายแล้ว แบบโอเค ตอนนี้เราวาดตัวโลโก้ของอัลบั้มอยู่ก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้วาดภาพประกอบหรืออะไรเกี่ยวกับอัลบั้มนี้มันคงแตกไอเดียไปได้มากมาย แล้วเราก็อยากให้ Travis Scott มาเห็นงานเราชิ้นนี้มากๆ ดังนั้นแบบว่าช่วยแชร์กันเยอะๆนะคะ บอกให้เขารู้ว่าคนไทยอ่ะเวลาทำงานโปรโมทอ่ะเขาทำกันจริงจังนะแก
ตอนนี้ได้ไม่เท่ากัน 5:30แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้มีเมฆด้วยไม่เหมือนเมื่อวาน คิดว่าพระอาทิตย์น่าจะ ตกไม่สวยเท่า ก็เป็นอย่างนี้เนอะวันงานจริง
เราอะขุดไปลึกมากเพราะว่าเราหวังว่าแสงเงาของแดดอะมันจะช่วยให้งานอะมันดูใหญ่ขึ้น แต่พอแดดมันไม่ออกอย่างที่คิดแล้วฟ้ามันเป็นเมฆมากเพราะมันเป็นหน้าฝนนะแบบเนี้ยโอ้ยมันผิดแผนมันโอ้ยมันผิดแผนอะ
พอพระอาทิตย์มันไม่ชัดเท่าเมื่อวานอะเราก็จะต้องขุดลึกขึ้น เพราะว่าแสงเงามันจะไม่โหดเท่า รู้สึกเหนื่อยแต่ก็รู้สึกว่าอยากทำให้มันดีมากๆเลยอะ รู้สึกหน้ามืดก็เลยคุกเข่าลงมา คือวันนี้พระอาทิตย์มันไม่ตกแบบที่คิดค่ะ มันค่อนข้างจะเมฆเยอะ ตอนนี้6 โมงเย็นพระอาทิตย์อาจจะตก6:20แต่เราว่าไม่ได้ถึง 20 นาทีหรอก อีกสัก 10 นาทีอ่ะ มันก็น่าจะลงไปหลังเมฆละ ก็เลยเพื่อความเร็วนะคะ ตอนนี้รูปทรงทุกอย่างมันถูกต้องหมดแล้ว แต่ว่ามันขาดความอ้วน ซึ่งตอนแรกเราหวังความอ้วนจากแสงเงาจากพระอาทิตย์ใช่ไหม แต่ว่าเนื่องจากมันไม่ได้แดดจัดอย่างที่คิด เราก็เลยจะเอากระบวยตักน้ำเนี่ย เอาน้ำอะราดให้ได้เยอะที่สุดภายใน 10 นาทีนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาโดรนขึ้นถ่ายเป็นฉากจบพระอาทิตย์ตกกัน ก็หวังว่ามันจะดูดี หวังว่ามันจะดูดี ยูโทเปียของหนู
Statues in the next room. Billions in escrow. Bulletproof the whole thing. Ignore the dress code. Step into the ballroom. So hard to let go. Things that never give life. I can see the echoes.
Riding through the thunder, trying to see the summer.
It's the echoes that I wait for. It's the
Back in the dress,
เสร็จแล้ว
back in
เสร็จแล้
back into the.
วภาพตอนเสร็จมันไม่เป็นอย่างที่คิดไว้เลยอ่ะ ตอนแรกนึกว่าข้างหลังจะเป็นแบบพระอาทิตย์ตกฟ้าแดงๆ แต่ว่า ครึ้มเฉย จริงๆก็อาจจะเข้ากับ Mood and Tone ของอัลบั้ม Utopia นี้ของ Travis Scott ดีนะคะ ซึ่งงานเนี้ยเป็นงานที่เหนื่อยทั้งทีมนะ ไม่ได้เหนื่อยแค่ปั๋น เพราะว่าจริงๆ โปรดิวเซอร์ที่เอามาก็กลายเป็นคนช่วยขุดไป คือมันเป็นงานที่แบบว่าใช้ ความทีมเวิร์คของคนเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นงานที่มีขนาดใหญ่มาก แล้วก็ by far เป็นงานชิ้นที่ใหญ่ที่สุดที่ปั๋นเคย create หลักๆคือวันนี้รู้สึกผอมนะคะ <laughs> การทำงานนี้ นี่ก็เป็น 2 วันที่เราได้ใช้เวลาอยู่ที่หาดนี้แล้วก็วาดรูปนะคะ ซึ่ง ก็ดีมากๆเลยที่วันแรกที่ได้กลับมาไทยเราได้กลับมาแล้วก็แบบมาสัมผัสธรรมชาติเต็มๆแบบนี้ทำให้รู้สึกแบบมีแรงมีพลังในการไปทำงานจะได้ทำงานสนุกๆให้ดูอีกต่อไปนะคะ ไปก่อนแล้ว ขออนุญาตไปขับรถกลับกรุงเทพก่อนนะคะ